สนับสนุนโดย True Temper Number One Sharp in Golf สนับสนุนโดย Ryoma Maxima
รุ่นนี้
โอ้โหคันนี้นี่
ว้าว
ชอบเลยต้องใช้คำนี้
ดูโฉบเฉี่ยว
คือคันเนี้ย
อ่าฮะ
เป็นคันพิเศษสำหรับ ประเทศไทยก็คือมีแค่ 26 คัน
26 คันในประเทศไทย
อ๋อในประเทศ
ใช่ ตัวนี้คือ BMW S1000 RR HP Line
HP Line
อืม
คือ High Performance
ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะ
HP นี่ย่อมาจาก High Performance เครื่องยนต์เป็น 4 สูบเรียง
อ่า
ขับเคลื่อนด้วยโซ่ มีฟังก์ชันโหมดการทำงานต่างๆนะครับ แล้วก็ มีอุ่นมือ Cruise Control ABS Traction Control
ค่ะ
ทำงานเข้ากับกล่องด้วยกัน
อือฮึ
นะครับ ก็คือง่ายๆว่ารถโดยปกติทั่วไปเนี่ยจะทำงานตามคันเร่งอัตราคันเร่งเนี่ยอยู่ที่มือเรา รถของ BMW อ่ะมันจะควบคุมด้วย โหมดฟังก์ชันต่างๆครับรอบเครื่องสมมุติเราเปิดโหมดต่ำรอบเครื่องก็จะมาตามโหมด
อือฮึ
คือเราบิดยังไงก็ไม่ไปจนกว่าเราจะปรับโหมดที่ถูกต้องกับการใช้งาน
อือหื
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยมาก
อ
ใช่ครับอย่างฝนตกถนนลื่นควรปรับโหมดให้ถูกต้องกับการใช้งาน
ขึ้นใช่ไหมคะ อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยมันมีตัว High Performance ขึ้นมาสิ่งที่แตกต่างของ High Performance คืออะไรบ้าง
High Performance เนี่ยจะใส่ชุดแต่ง ของ BM คือตัว HP High Performance
ครับ
ก็คือเริ่มตั้งแต่ชิวหน้า smoke
ชิวหน้าตัวนี้
บังโคลนบังโค
อืม
ลนหน้า
คนหน้าเป็นโอ้ยตัวนี้เป็นคาร์บอนด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ข้าง fairing
fairing ข้างก็เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
ท่อล่ะ
ใช่ ท่อ full Akrapovic
อ๋อ
ว้าว ตัวนี้นี่ท่อคาร์บอนนี่คือเป็น standard มากับรถอยู่แล้วหรือไงฮะ
Akrapovic ตัวเนี้ยที่เป็นไทเทเนียมตัวเนี้ยจะมีขายเฉพาะที่ศูนย์เท่านั้น
อือฮึ อ่าฮะ
ซึ่งจะเป็นเลเซอร์
แปลว่าได้มาตอนกับรถด้วยไหมคะหรือว่าต้องไป
อืม
ได้มาพร้อมกับรถเลยตัว
อ่าฮะ
อ๋อ
รถเลย แล้วก็ ชุดเกียร์โยงบังโคลนหลัง ครอบโซ่จะเป็นคาร์บอนทั้งหมด
อือฮึ ครับ
ครอบฝาถัง มือเบรกมือคลัตช์เป็น HP
อ่าฮะ
อืม
กันมือเบรกก็เป็นของ BM ทั้งหมด
อืมคือตัวนี้นี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วเรียกว่าเต็มมาสุดๆแล้ว
รายการ MotoGP เนี่ย
ครับ
มันคือตัวเป็นตัว รถ safety car
อ่า
safety car ด้วย
ใช่ครับ
ยังไงคะ
ก็คือตัว S1000 RR เนี่ยแหละ
ครับผม
ซึ่งเป็นตัวที่ใส่ High Performance เข้าไปทั้งหมดทั้งชุดเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ใส่ลงไปใน S1000 R
ใช่
จนเป็น Safety Car ของ BMW ที่ MotoGP
อ๋อ
ใครที่เพิ่งดู MotoGP ที่ผ่านไปที่บุรีรัมย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็น safety car เนี่ยก็คือเป็นรถรุ่นนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แบบนี้คันนี้เลย
ใช่แต่สีอาจจะไม่เหมือนเพราะเขาเอาตัวปกติมาทำเป็นตัว
นะครับ อ่า อ่า
High Performance เนี่ย
ครับผม
ราคาล่ะคะคันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่
ราคาอยู่ที่ 1,199,000 ครับ
ว้าว
โอ้โห
1,199,000
คันนี้ต้องบอกคุณกวางอย่างนี้ก่อนว่า สวยมาก
คันนี้สวยมากมีบ้านขายบ้านนะคะ
ตัวปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 870,000
อ๋อเริ่มต้นคือตัว S พัน R R ธรรมดา
S1000 R
double R เนี่ย
ใช่
เริ่มต้นที่800,000
70,000 บาท แต่แค่ไม่ได้ชุดแต่ง
อือฮึ
performance ของมันแค่นั้นเอง
ครับโอ้
อ๋ออ๋อ
เรียกว่าใครที่อยากได้เรียกว่าโหชุดแต่งที่มาเรียกว่ามาเต็มขนาดนี้เนี่ย
ใช่
อันนี้คือรุ่นท็อปของเข
คือท็อป
ใช่
า
สุดไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วอือฮึ
ใช่เหมือนกับว่าเราไม่ต้องไป หาของแต่งอะไรข้างนอกแล้ว มันได้ของที่เป็นของ
ครับ
BM ทั้งหมดเลย
ค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งของพวกเนี้ยมันเป็นของที่มีเกรดคุณภาพสูง BM เอาไปใช้ในรายการแข่งขันต่างๆ ใส่ใน HP Race อะไรพวกเนี้ยครับ
ครับผม
พูดถึงความสามารถของเขาหน่อยสมรรถนะถ้าเทียบกับคันก่อนหน้าเนี่ยค่ะมัน up level ขึ้นมาขนาดไหนคะ
อ่า ตัวเนี้ยเป็นตัวสปอร์ต
อือฮึ
สปอร์ตเนี่ยมันจะเครื่อง CC สูงมากกว่า Performance จะออกไปทางสนาม
อือฮึ
การแข่งโหมดจะมีเยอะกว่าปกติ
อ๋อ
ก็คือมันมีโหมดที่เป็นโหมดของเราเองได้
อืม
ครับ
ซึ่งเราสามารถปรับแต่งเพิ่มเติม
คือ
ปรับโช้คเป็นโช้คไฟฟ้า
อือฮึ
เราสามารถปรับแข็งนุ่มอ่อนได้
อือฮึ
การจับจังหวะอัตราเร่ง เราสามารถปรับได้ตามโหมดต่างๆได้
อืม ก็คือเป็นแบบออกแบบให้เข้ากับตัวเราอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มันออกแบบให้เข้ากับตัวเรา แล้วเราก็ขี่ในสนามเนี่ย เราสามารถปรับพวก traction control ระบบเบรก ABS ได้เลย
อืมมีใครมา
รวม
โอเค
ซื้อรุ่นนี้แล้วขี่ไปท่องเที่ยวมีไหมคะ
มีครับ ก็คือรถเนี่ย ถ้ามองว่ารถ BM มันคือรถที่มันมีความเป็น performance สูง ดูแลง่ายไม่แพงอยากจะบอกว่าการขับขี่เนี่ย
อืม
ความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งก็คือตัว BM เนี่ย มันช่วยรถช่วยคนมากกว่า แล้วก็ทำให้เราอ่ะปลอดภัยในการขับขี่สูงมากมากด้วย
เมื่อกี้คุณกวางเน้นเหลือเกินว่าเหมือนกับ BM เนี่ยโอ้โหเน้นไปท่องเที่ยว จริงๆเนี่ยผมรู้มาว่าเนี่ย BM เนี่ยจะมีรถอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าเป็นรถที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวหรือ touring โดยเฉพาะ
อืม
ใช่ไหมฮะคุณปิง
อ๋อ
อ่ารถ BM เนี่ยจะมีรถที่เป็นออกทางแนว adventure
อืม
ค่ะ
คือเดินเน้นเดินทาง
ครับ
การ service ง่าย
ครับ
ขี่ไปไกลสะดวกสบาย สามารถแบกสัมภาระไปท่องเที่ยวได้ไกล
อ๋อมีแบบเฉพาะของเขาเลย
ใช่คือ ใช่คืออันนี้เนี่ยถ้าเกิดโอ้โหใครที่เป็นสาย biker นะจะบอกว่าโอ้โหอันเนี้ยมันดูแบบ sporty ดูแบบขับใน circuit ขับใน
อืมอืม
ใช่
track นะ
ใช่
แต่เดี๋ยวให้คุณปิงเนี่ยเดี๋ยวพาเราไปดูดีกว่าว่ารถที่เป็นรถ touring นะครับรถที่เป็นแบบท่องเที่ยวโดยเฉพาะ
อืม
เหมาะกับพวกเรา
เหมาะกับพวกเราสายแบบท่องเที่ยว
เออ
โอเคเดี๋ยวให้คุณปิงพาไปดูดีกว่าครับ
ครับ
สนับสนุนโดย True Temper Number One Sharp in Golf สนับสนุนโดย Rioma Maxima
When you take an iron that was already good.
The Gen 1s were so, so good.
I didn't know that there could be something better.
They took a bigger leap. I mean, it's a lot better.
The feel noticeably improved.
Tremendous feel.
When you flush that shot, it just sounds like a gunshot going off.
Even on the shots that I felt weren't flush.
Even if they miss it a little bit off the toe.
What does the ball do then?
Those mishits are perfect.
You hit it on the toe, it's still gonna get up there close. You hit it on the heel, it's still gonna get up there close.
They go straight, they go high.
It was a playable miss.
You can benefit from being able to minimize those misses. So definitely that was the one thing that's impressed me the most about the irons.
They're just forgiving.
Forgiveness.
Just blown away by the distance you can get even on the bad shots.
I still got really nice distance out of them.
I picked up 12 yards.
So we're talking two clubs difference.
And just consistency of distance is absolutely remarkable.
For us non-professional golfers, that's very, very important.
It was like Christmas Day opening a brand new set of irons.
It's no compromise performance.
I think the best irons out there.